สวัสดีครับผมบาสนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Call of Duty Warzone Pacific นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นไม้เท้าเป็นอาวุธ melee ของภาค Cold War นะครับ damage ของไม้เท้าก็แรงพอตัวเลย ตีประมาณ สองทีก็ตายละ ความเร็วตอนตีก็พอได้อยู่ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป ส่วนวิธีปลดล็อกไม้เท้า ให้ฆ่าศัตรูหนึ่งคนที่ติด stun หรือแฟดทำแบบนี้ สิบห้า เกมมันก็จะปลดล็อกให้อ่าโอเค ก่อนจะไปดู gameplay ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับโอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ ฮะ มึงตกแค่นี้มึงตาย แล้วมันเป็นน้ำด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ฮะ หน้าตาเหมือนไม่ได้นอนอะ <laughs> เหมือนเพิ่งตื่นอะ แพนด้ามาเชียว อ้าวอ้าวโดดโดดโดด หาตัวที่มันแยกจากพวกอะ นี่ไงเป็นเส้นเลย อื้อหือ มันจะเข้าบ้านแดง เชื่อไหม อ่า มันเข้าบ้านแดง แล้วเราก็ต้องไปแบบเงียบๆแล้ว hunter มึง เดซไซเลนเข้าไป <laughs> เสร็จ เสร็จ ตาย <laughs> เอ้า ไอ้นี่นี่มันล่าผม <laughs> เอ้า นักล่าโดนล่าซะเอง <laughs> สวย อะไรวะเนี่ย เข้ามา โอ้ นั่นไง สตันมีสอง หนึ่ง เอ้าสไนไอ้หา นี่เหยื่อนี่ จะเรียกว่าเหยื่อไฟสตันโดนไหม โอ้โดน ฟาดอีกทีหนึ่งสองโอ้โหสองทีหาย <laughs> เข้าไปในโดมกันอ้าย ไม่มีปืนผมน่าจะหยิบปืนมาด้วย นะเอ้ยมีโล่นี่หว่าลืมไปแล้วอย่าอย่ายิงอย่ายิงได้โปรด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 เดี๋ยว no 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 <laughs> อย่ายิงนะ ไม่เอานะ แน่จริงมึงก็โดดมาสิ เอาเอามีคนอยู่ในโดมโอ๊ยจะ มาปุ๊บเจอเหยื่อปั๊บเลย จะได้ไหมเนาะต้องได้แหละโอ้มันเข้าหลังคาแล้ว อย่าเพิ่งเห็นนะอวยพรอย่าให้มันเห็น ปิ้วกูเป็นตัวมือที่สามมึงอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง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 ใส่กระสุนใส่กระสุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้นกอืมอืมนี่ไม้คุณตาโนหนึ่งอยู่แล้ว <laughs> ไปดีกว่า คัตเตอร์ หาปืนดีๆไปเล่นดีกว่าเอ้ย ยู เอ วี พอดีเลย อ้ามีโอ้มันอยู่ข้างบนหลังคากันหมดเลย เอ๊ะเดี๋ยวตัว เดซเลนเราก็มี จะกลัวอะไรล่ะประตูเปิดไหม มันอยู่ฝั่งนี้อุ้ย อ้าอย่าเพิ่งหันมามึงอย่าเพิ่งหันมามึงอย่าเพิ่งหันมาโตโตเออดีที่มันใส่เกราะโอ้ อ๋อเปิดอันนี้อยู่ เอ๊ะมีตัวอยู่ เอ๊ะมันเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว ไหนวะในบ้านหลังนี้ เอามันอยู่บ้านอีกหลัง โอ้ โอ้ปุ๊บโอ้โหเกือบได้ อันนั้นไง ใช้เสียงคัตเตอร์กบพอดี มันไม่เห็นแน่นอน อุ้ย เออพอดีอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นโปะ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 ซ้ำแล้วไปมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้น ปั๊บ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  เรามีแต่อาวุธระยะประชิดเอาไงดีวางแผน อืมเฮ้ยมีตัวเข้ามาเชียร์แล้ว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  มันต้องไหมมันต้องเข้ามา จะเข้ามาทางนี้ เอานั่นก็ปุ๊บปุ๊บโอ้โห มันเยอะเกินผม <laughs> ลกเลย โอเค ใจเย็นๆเราต้องเล่นใจเย็นๆมันไม่เห็นสวย มันไม่เห็นใช่ไหม เอ้า ตั้งโล่ดิตั้งโล่เอาโล่ดิเอาโล่มาดิ ตึบแปะแปะแปะ <laughs> เกาะเกาะเกาะว่าจะเกาะอยู่ไหนเนี่ย โอ้พอดี ตัวมาไหม อุ้ย เอาออกดิออกดิ ผมจุกแล้วมันน่าจะอยู่ มันน่าจะอยู่ปึ๊บปึ๊บนี่ ไอคิวหกร้อย ซิกแซกซิกแซกให้ศัตรูสับสน สตันไม่มีเหลือแต่มีดอะ ไงดีวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีกล่องกระสุนเลยจำได้จำได้มีกล่องกระสุนอยู่ในนี้ ต้องรีบหน่อยกล่องกระสุนอยู่ไหนวะนี่ไง ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปืนปืนเออ ต้องรีบเอาต้องรีบเอาแล้วเออได้มาสองอันสวยอ๋ออ๋อไม้เท้าตูที่กัดเอาไม้เท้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 าเอ้ยเอาโล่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 เอา โล่ เอายิงไม่ได้เอาเอายิงไม่ได้อือเจริญพรญาติโยม เปิดได้เซเลน อ้าอย่าเห็นกู เอาเอาแม่งเห็นกูเฉย ได้ไงวะ ไงเดี๋ยววะ หืม เฮ้ยมีคิงอยู่ในนี้เออ โดนคัตเตอร์โอ้โห เอ้ย ยืนทับซากอะไรอยู่ อุ้ย โอ้โห หืม ใส่กระสุนใส่กระสุน โป๊ะโป๊ะ ผมว่าจะอยู่ในนี้นะ โอ้โหคิดถูกซะด้วยคิดถูกซะด้วยว่ามันอยู่ในนี้ <laughs> โอ้ โอ้โห เอ๊ะ <laughs> โอ้ยระเบิด ระเบิดใครวะ มันนะ มันจะมีคนอยู่ข้างล่าง อ๋อ